สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม sunky ใน sunky the game เราจะมาเอาเฮ้ยยังมุดดูจบเลย เอิมผมต้องไปไหนต่อ เดินกลับได้ไหม เออ งั้นเดินต่อไปก็ได้
สวัสดีครับผม Sonic E E
นายมาทำอะไรเกมของฉันออกไปเอ้าหนูจะลงมาฉันแล้ว
นายรู้ใช่ไหมข้างหน้านี้เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ้า เอ้า ว่าแต่เป้าหมายของผมคืออะไรกันแน่นะงั้นเดินไปต่อก็ได้เออเฮ้อ แค่นี้เองจะไปมั้ง
ฉันรู้แล้วแหละว่าฉันจะทำอะไรกับนายนะ
เอ้าตายแล้ว ไม่นะ อ้าว
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยนี่มันบ้ามากมันเป็นไปได้ยังไง
รอดได้ยังไงเนี่ยซานิกฉันบอกแกแล้วใช่ไหมอย่าทำแบบนี้
อะไรกันฉันไม่ผิดนะ
พอกันทีฉันรู้อะไรนะซานิกฉันขอตัวกันนะก่อนไปมีนายมีอะไรจะพูดกับฉันหรือเปล่าไม่มาเร็วๆฉันรีบนะเนี่ย นายไปเถอะ โอเคงั้นฉันหนีนายละฉันเบื่อนาย ไว้ยิงก็ไม่โดน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยนี่ฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ข้างหน้าจะมีเหล็กนะ โซนิกกลับบ้านแกไป อันนี้คืออะไร ฉันน่ะเดินผ่านแต่ละโซน กับตักเจอกับเอง พวกมันไม่อยากให้ฉันเจ็บสร้างเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริง
โอ๊ย